สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love ค่ะ วันนี้เป็นพลังงานความรักของชาวราศีพิจิกนะคะ เรามาดูความรักที่กำลังจะเกิดขึ้นกับชาวราศีพิจิกกันดีกว่านะคะ อันดับแรกเลยก็ต้อง Happy Birthday นะคะ ในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ ท่านใดที่ ของชาวราศีพิจิกนะคะ นั่นเองค่ะ ธาตุน้ำนะคะ อยู่ในเดือนเกิดนะคะ เรามาดูซิว่า ชาวราศีพิจิก ความรักที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ คืออะไรนะคะ เรื่องใหญ่ของหัวใจ เรื่องใหญ่ของความรักที่ไม่เคยเกิดขึ้นเลย อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับความรักชาวราศีพิจิก พลังงานความรักชาวราศีพิจิกค่ะ ความรักชาวราศีพิจิกนะ Six of Wands นี่คือสิ่งที่คุณจะได้รับ ในความรักนั่นหมายถึง ความสำเร็จในความรักค่ะ ความรักที่ เดินทางมาสู่ช่วงวันเวลาของความสุขงอม เมื่อถึงจังหวะนั้นคุณจะได้แต่งงานนะคะ สร้างครอบครัวจะได้เฉลิมฉลองความสุข และหลาย ๆ ท่านชาวราศีพิจิก ก็เรียกได้ว่าถึงเวลาที่จะเฉลิมฉลองความรักแล้วนะคะ เดินทางมาช่วงเวลาหลายปีแล้วทีเดียว อาจจะเข้าในเรื่องของ 6 ปีนะคะ ที่จะได้ขยับสถานะความสัมพันธ์กันสักทีหนึ่งวางแผนอนาคตหรือว่าแต่งงานเลยทีเดียวนี่คือเรียกได้ว่าพลังแห่งความสำเร็จหรือว่าใครที่กำลังคุยคุยอยู่นะคะ คุยไปก่อนนะคะ ให้เลยช่วง 3 เดือน 6 เดือนไปก่อนเลย ดูซิว่าการคุยการพัฒนาความสัมพันธ์มันจะมีอะไรไปต่อยอดหรือเปล่านะคะ เรียกได้ว่าอะไรที่ไม่ใหม่ต้องใช้เวลาค่ะ อย่าเพิ่งตัดสินใจ ห้ามรีบร้อนในความสัมพันธ์ เพราะนี่คือสัญญาณของ ความสัมพันธ์ที่ ไม่ได้เร็วแล้วก็ไม่ช้าเลย อยู่ในความพอดีพอดีด้วยนะคะ ถึงเวลามันเหมือนกับ กล้วยนะคะ ที่เติบโต สุกงอมนะคะ ได้ที่พร้อมที่จะเก็บมาแล้วนะคะ พร้อมที่จะแบบว่าได้ดื่มด่ำกับ ความหวานละมุนความโรแมนติกนั่นเองนะคะ ก็นั่นแหละค่ะความสุขงอมของความสัมพันธ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับชาวราศีพิจิก แล้วก็สิ่งที่คุณได้ ได้รู้สึกว่าเราจะมีความสัมพันธ์ครั้งใหม่ไหมคุณกำลังได้เจอความรักครั้งใหม่นะคะถ้าคุณกำลังออกเดทอยู่คุณกำลังคุยกับใครหรือว่าคุณกำลังออกไปใช้ชีวิตอะไรบางอย่างนะคะในช่วงหน้าเทศกาลนี้นะคะเป็นช่วงหน้า high season หน้าเทศกาลเนาะช่วงลอยกระทงปีใหม่ส่งท้ายปีเก่าแล้วก็ช่วงหน้าเทศกาลมันมีอะไรหลายๆอย่างให้เราได้ออกไปใช้ชีวิตนะคะเอาไปหาความสุขนั่นก็คือหน้าเทศกาลนี้แหละทำให้เราได้ match หรือว่าได้พบเจอกับเขาคนนั้นนะคะ ความสำเร็จของความรักที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะเรียกได้ว่าและอีกอย่างหนึ่งคุณกำลังเจอใครที่เขามาพร้อมกับความภาคภูมิใจมาพร้อมกับความ proud มาพร้อมกับความเป็นผู้นำมาพร้อมที่จะสามารถที่จะดูแล support คุณได้พร้อมที่จะเป็นหัวหน้าครอบครัวพร้อมที่จะเป็นผู้นำที่ดีเป็นผู้ตามที่ดีนะคะเรียกได้ว่าทำอะไรดู perfect ดูยิ่งใหญ่ดูเป็นฮีโร่ของคุณเลยชาวราศีพิจิกนะคะ พลังงานดีมากเลยนะคะใบแรกดีมากๆเลยทีเดียว ความรักของชาวราศีพิจิกที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะเรามาดูอีกค่ะ เรื่องใหญ่มาก9เหรียญนะคะ คุณพร้อมคือ คุณฉลาดชาวราศีพิจิกคุณฉลาดคุณเก่งคุณเซ็กซี่คุณสวยนะคะแล้วก็มีเสน่ห์มากๆเลยเชื่อในเสน่ห์ของคุณ นะคะ เชื่อในสิ่งที่คุณเป็นเชื่อในเสน่ห์ของคุณความมีเสน่ห์ความหวานความฉลาดความเก่งความสามารถแล้วก็ความเซ็กซี่นะคะแล้วก็เอกลักษณ์บางอย่างในตัวตนของคุณนะคะการตกหลุมรักการที่อยู่กับตัวเองได้ enjoy กับชีวิตโสดตัวเองยิ่งดึงดูดคุณยิ่งดึงดูดคุณให้เจอความรักแบบโรแมนติกซึ่งเขาจะเห็นคุณค่าในตัวตนของคุณมากอยากที่จะเซอร์ไพรส์อยากที่จะ support อยากที่จะเป็นผู้ให้นะคะเลยทีเดียวแล้วก็เป็นผู้นำที่ดีเป็นคนที่ปกป้องคุ้มครองดูแลหัวใจคุณได้ด้วย อยู่ที่คุณมากกว่าว่าคุณจะเปิดใจหรือเปล่า นะคะแต่ถ้าคุณเปิดใจเปิดทางที่จะคุยกับใครขอให้ใจเย็นๆนะคะใจเย็นที่จะได้เรียนรู้กันไปอย่างช้าๆห้ามรีบร้อนในความสัมพันธ์บอกแล้วนะคะ เหมือนกับว่าคุณมีเสน่ห์มากเลยอ่ะชาวราศีพิจิกนะคะ ความรักที่กำลังจะเกิดขึ้นชาวราศีพิจิกเรามาดูกันอยู่ที่คุณเปิดใจ Seven of Pentacles คุณกำลังได้เจอความรักที่ไม่ใช่ความรักแบบ หวือหวาเท่าไหร่แต่เป็นความรักที่มั่นคงมากนะคะมั่นคงมากเลยเพราะว่าเป็นความรักที่เป็นไปอย่างช้าๆจริงๆเพื่อการเติบโตและก็ถ้า เดี๋ยวนะ The Chariot ถ้าเขาเข้าหาคุณแบบ รวดเร็วนะคะ ไม่ทันได้ตั้งตัวเนี่ย step ในความสัมพันธ์ต่อไปมันจะเกิดเรื่องของ process ความสัมพันธ์นะที่ไม่ได้รวดเร็วแน่นอนอย่างที่บอกค่ะ มันต้องใช้เวลามากๆ คุณกำลังได้เจอใครที่อยู่ไกลจากคุณหรือว่าเป็นคนต่างชาติ เพราะฉะนั้นคุณจงเชื่อในสเปคของคุณที่คุณตั้งไว้ ไลฟ์สไตล์ที่คุณต้องการ สเปคชายหนุ่มหญิงสาวที่คุณต้องการที่จะเป็นแบบไหน คนนั้นนะคะ เป็นดั่งที่คุณรู้สึกว่าคุณอยากเจอเหลือเกินนะคะ เพราะคนคนนี้มาพร้อมกับความเชื่อมั่นในตัวเองสูงมากๆเลย คุณกำลังเจอใครที่กำลังเดินทางมาหาคุณ คุณกำลังได้พบกับคนไกลนะ Four of Pentacles แล้วก็ คุณกำลังได้เจอธาตุไฟ ธาตุดิน ชาวราศีพิจิก คุณจะได้เจอความรักที่หวงแหนคุณมาก หวงแหนคุณ เห็นคุณค่าในตัวตนของคุณ ยกย่องคุณ และให้เกียรติคุณ เคารพแล้วก็รักคุณ ไม่ว่าจะเป็นการกระทำ คำพูดระยะทางระยะเวลานะคะ เพราะว่า คุณคือคนรักของเขา คุณคือที่หนึ่งของเขา คุณคือคนที่ใช่ของเขา คุณคือเนื้อคู่ของเขา ความรักชาวราศีพิจิกค่ะ เขาจะหวงแหนคุณมาก Page of Cups Two of Wands เขาจะหวงแหน เขาจะรักคุณมากเลย เขาคนนี้อาจจะอายุไล่เลี่ยกันกับคุณ หรือถ้าอายุมากกว่าก็จะเป็นคนที่ดูอ่อนกว่าวัยหรือว่าสมวัย มี energy ของความเป็นเด็กในตัวเอง แต่งตัวทันสมัย แต่งตัวมีเสน่ห์ เนี้ยบ สะอาดสะอ้านสำอางนะคะ ด้วยไลฟ์สไตล์ แล้วก็เป็นคนที่ โรแมนติก ขี้เล่น เป็นคนที่ชอบ ธรรมชาติ ชอบดอกไม้ เสียงเพลง เสียงดนตรีนะคะ เป็น คนที่ชอบเดินทางนะคะ ทำงานการเดินทางท่องเที่ยว หรือทำงานเกี่ยวกับการเดินทาง หรือว่าต้องเดินทางบ่อยๆนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มี อาจจะชอบแต่งตัว ชอบแต่งหน้า หรือเป็นคนที่ร้องเพลงได้ เป็นคนที่ เล่นดนตรีได้ ว่ายน้ำเก่งนะคะ อารมณ์แบบนั้น และเป็นคู่ชีวิตของคุณจริงๆ เพราะว่าเป็นคู่ชีวิตที่ทำให้คุณรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่มาเติมเต็มชีวิตของคุณ ไม่ว่าคุณจะขาดอะไรนะคะ เขาจะเป็นคนที่ทำให้คุณรู้สึกมีความสุข สนุก กล้าที่จะเปิดใจ กล้าที่จะพูด กล้าที่จะเต้นรำ กล้าที่จะแสดง หรือว่าทำในสิ่งที่ไม่เคยทำ รู้สึกมันท้าทาย รู้สึกมันมีความสุข รู้สึกเหมือนไม่เคยทำมาก่อน ไม่เคยลองมาก่อนนะคะ เป็นคู่แท้คู่ชีวิตหุ้นส่วนชีวิตด้วยกัน และเหมือนกับว่า เขาจะทำให้ energy ของคุณเปลี่ยนไป และคุณอาจจะรอคอยใครทางไกลอยู่หรือเปล่า ชาวราศีพิจิกนะ คนทางไกลกำลังเดินทางมาเจอคุณ ไหนมาดูซิว่าเกิดอะไรขึ้นอีกนะคะ ความรักที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ชาวราศีพิจิก คุณจะได้โยกย้ายที่อยู่ที่อาศัยนะคะ ไปตามคนรักด้วย หรือคนรักต้องโยกย้ายมาอยู่ที่ประเทศคุณแบบนั้นด้วยนะคะ ถ้าเป็นคนที่เป็นคนต่างชาติอย่างนี้เนาะ Four of Cups ชาวราศีพิจิก ข้อความรักที่จะเกิดขึ้น The Death อะไรก็ตามที่คุณรู้สึกว่า ไม่ใช่ก็คือไม่ใช่ตัดจบเลยนะคะ เพราะว่าคุณกำลังได้เจอความรักครั้งใหม่จริงๆ อาจจะมีบางสิ่งที่คุณอาจจะต้องตัดสินใจที่จะก้าวเข้าสู่สิ่งใหม่ๆ เพราะว่าถ้าเรากำลังอยู่ใน อะไรเดิมๆ คุณจะเหมือนกับเจอแต่ผู้คนเดิมๆ สิ่งเดิมๆที่วนเวียนเข้ามา แต่ถ้าคุณเริ่มต้นใหม่นะคะ จบเพื่อเริ่มต้นใหม่กับอะไรก็ตามแต่ที่คุณรอคอย คุณจะได้เจอชีวิตใหม่ ชีวิตความรักครั้งใหม่ เพราะว่ามันอาจจะมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ยังคงวนๆเวียนๆกับอะไรเก่าๆเดิมๆนะคะ หรือว่าคุณอาจจะไม่ได้รอใคร แต่ว่ารู้สึกว่ากลัวไม่เป็นดั่งใจนะคะ กับคนรักความรัก กลัวความรัก กลัวความเจ็บปวด กลัวความเสียใจ เพราะว่าคุณอาจจะโสดมานานแล้วก็ได้เช่นกัน คุณอาจจะเสียใจแล้วก็เจ็บปวดในความรัก แต่บอกได้เลยค่ะว่าเมื่อคุณจบสิ่งนั้นแล้ว แล้วคุณโฟลว์กับตัวเอง อิสรภาพทางอารมณ์ความรู้สึกของคุณ จะทำให้คุณได้พบเจอพบรัก ครั้งใหม่ที่เป็นความรักที่โรแมนติกมากๆนะคะ และเป็นคนที่ เขาจะทำให้คุณเป็นตัวของตัวเอง ทำให้คุณอยากที่จะเปลี่ยนตัวเองเพื่อตัวเอง โดยที่คุณไม่ต้องสั่ง ไม่ต้อง control ไม่ต้องอะไรเลยนะคะ มันจะมีบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกว่าความอดทนของคุณนั้นมีคุณค่ามากๆ ความอดทนในความโสดค่ะ โสดแบบ มีเสน่ห์นะคะ โสดแบบมีเสน่ห์ โสดแบบ happy โสดแบบสวยงามมากๆเลย เพราะว่าใครเข้ามาหาคุณ คุณอาจจะไม่สนใจ คุณอาจจะปฏิเสธ ปฏิเสธ จนคุณรู้สึกว่าคุณท้อแล้วก็ได้ในความรักนะคะ แต่เมื่อคุณเปิดใจ คุณจะได้พบเจอกับความรักครั้งใหม่ที่ทำให้คุณรู้สึกเปลี่ยนแปลง และก็โยกย้าย energy ไปสู่พลังงานแห่งความมีคุณค่าในตัวเองนะคะ การ เคารพการรักตัวเอง แล้วคุณจะได้เหมือนได้แต่งงาน มีลูกนะคะ มีลูก มีลูกสาว มีลูกชายอย่างที่คุณต้องการ หรือว่าการได้โยกย้ายที่อยู่ถิ่นฐานแบบนั้นเลยทีเดียวนะคะ เหมือนอนาคตของความรักของคุณดีมากๆ ได้คู่ชีวิตคู่แท้ แต่อาจจะเจอแล้วอาจจะต้องเหมือนกับว่ามีอะไรบางอย่างที่ต้องงอนๆหน่อยๆกันเป็นเรื่องปกตินะคะ ทีนี้มาดูอีกนะคะ ชาวราศีพิจิกความรักที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ บางท่านได้เจอคนที่มาจากประเทศยุโรปเลยทีเดียวนะ โซนยุโรป เมืองแฟชั่น เมืองน้ำหอมนะ หรือว่าได้ โซนเอเชีย นะคะ แบบนี้ตรงสเปค แต่ว่าบางท่านอาจจะยังไม่มีเป้าหมายเลยว่าเขาคือใครนะคะ ขอให้มีเป้าหมายสเปคของตัวเองค่ะ สำคัญมากเวลาที่คุณออกไปเดทนะ เพราะว่าถ้าเรามีสเปคเป้าหมายหัวใจแล้วว่าคนคนนั้นคือใคร เราจะรู้สึกว่าเราจะจำไว้ข้างในใจ พอเราจำปุ๊บเราจะรู้สึกว่าสเปคเราเป็นแบบนี้ สเปคเราเป็นแบบนี้ พอเราออกไปเดท ออกไปเจอผู้คน เราจะเสาะแสวงหาสเปคแบบนั้นที่เราต้องการนะคะ ความรักชาวราศีพิจิก สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น Ace of Cups King of Wands คุณกำลังเจอใครที่เขามีเสน่ห์มากเลยขอบอก คุณกำลังเจอใครที่เขามีเสน่ห์มาก Knight of Cups Temperance คุณกำลังเจอพลังงานของ Spiritual Connection นะคะ ความรักความสัมพันธ์ที่ส่งเสริมในด้านจิตวิญญาณของกันและกัน คุณกำลังที่จะได้ใส่ชุดสวยๆนะ ชุดเดรสสวยๆ ไปสู่การดินเนอร์นะคะ ในใต้แสงจันทร์สวยงาม และ Knight of Cups กับ Temperance คุณรู้ไหมว่าคุณกำลังได้เจอหนุ่มรูปงามสาวรูปงามที่ดูดีมีเสน่ห์ friendly มากๆ มากๆเลยนะคะ และมันถูกชะตาต้องตาต้องใจเหลือเกิน เหมือนกับเขาคนนี้มีบุคลิกภาพดี อย่างที่บอกว่ามันเหมือนกับความรู้สึกบางอย่างของความเท่ ดูเซ็กซี่ ดูมีบุคลิกภาพที่โดดเด่นนะคะ เช่นอาจจะมีความสูง อาจจะมีความองอาจ มีความเป็นผู้นำด้วยไลฟ์สไตล์ ด้วยความจริงจัง ด้วยความเป็น มันมีเสน่ห์ มันรู้สึกใช่ รู้สึกตรงสเปคมากๆ แล้วมีความฉลาด ฉลาด เฉลียว เก่ง รู้เท่าทันผู้คนนะคะ สามารถที่จะเปิดใจคุยเปิดใจกับผู้คนได้ รู้อ่านใจคนออก ว่าง่ายๆนะคะ แบบนั้นเลยทีเดียว คุณจะเจอใครที่เขาที่จะฉลาดที่จะจีบคุณ ฉลาดที่จะเข้าหาคุณ ฉลาดในการที่จะทำยังไงให้ความรักครั้งนี้มันแสนโรแมนติกมากๆนะคะ แล้วก็มากๆมากๆที่สุดเลยนะคะ และเขาคนนี้ โอ้โห คุณจะรู้สึกว่าคุณไม่เคยสัมผัสกับความรู้สึกลึกซึ้งมาก่อนกับคนคนนี้ เป็นสุภาพบุรุษที่มีความเป็นผู้นำ ดูแล support คุณได้ ว้าว ด้านหลังเป็น Two of Cups นะคะ Ace of Cups เกิดขึ้นด้านหลังเห็นไหมคะ <laughs> เนื้อคู่ของคุณมาพร้อมกับความออร่า ด้านหลังเป็นอะไร Five of Cups เพราะคุณรู้ว่าคุณต้องการอะไร คุณรู้ว่าคุณอยากได้อะไร คุณอยากได้รักแท้ เหมือนมหาสมุทรอันกว้างใหญ่นะคะ กว่าจะเจอค้นหาอะไรเจอมันต้องใช้เวลา และในการที่จะมีความรักที่ดีฟแล้วก็ลึกซึ้งมากๆ คุณจะรู้สึกว่าเขาคนนี้วางแผนเพื่อที่จะตามหาความรัก เขาเป็นคนที่มีการวางแผนในชีวิตที่ดีมากๆนะคะ แล้วเป็นคนที่มีทัศนคติแล้วก็รสนิยมแล้วก็ไลฟ์สไตล์ที่เป็นความเป็นผู้นำ ไม่ว่าจะเป็นการคาดการณ์การวางแผนอะไรของเขา การวิเคราะห์ การมองการไกลทำให้เขาคนนี้เป็นคนที่ฉลาด แล้วก็ spiritual บางอย่างในตัวตนระหว่างคุณและเขานะคะ สะท้อน อะไรบางสิ่งบางอย่างถึงกันและกัน คุณจะได้รับข้อความ การติดต่อจากเขานะคะ หรืออาจจะได้พบเจอกันแบบไม่ทันได้ตั้งตัว มันเป็นเรื่องราวของการ spark นะคะ แล้วก็นี่คือความรักที่มันเป็นเรื่องของพลังงาน Twin Flame หรือว่า Spiritual Connection ความรักความผูกพันที่สัมผัส กันได้ด้วยจิตวิญญาณแล้วก็ด้วยหัวใจนะ หัวใจที่ตรงกัน ความรักสัมพันธ์ ความรักความสัมพันธ์ที่ beyond นะคะ คุณค่าของกันและกันไปสู่ความสุขแห่ง รักที่ไม่มีเงื่อนไขนะคะ รักที่โรแมนติก คุณและเขาต่างกันมาก แต่ก็มีความเหมือนกันมากๆนะคะ มันจะมีบางอย่างที่ไม่น่าเชื่อเกิดขึ้นในความรัก ความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขาตั้งแต่ครั้งแรกเลยทีเดียว มันจะมีเหมือนกับความรู้สึกของความเซอร์ไพรส์ มันมีคุณค่านะคะ เป็นเนื้อคู่และคู่แท้ของคุณจริงๆเลยนะคะ ที่จะเข้ามา มันสวยงามมากๆจริงๆนะคะทุกคน สวยงามมากๆกับสิ่งที่คุณจะได้รับ คุณอาจจะไม่เชื่อว่าคนนี้จะเข้ามาในชีวิตของคุณ คุณอาจจะไม่รู้สึกว่าคนนี้จะทำให้คุณรู้สึก spark หรือว่าตกหลุมรักได้อีกครั้งกับความรักครั้งใหม่ แต่เขาคนนี้มาพร้อมกับความผูกพันที่คุณรู้สึกว่า มันทำให้คุณมหัศจรรย์หรือว่าประหลาดใจในความรักค่ะ มันจะรู้สึกว่าดึงดูดสะเทือน ร้อนแรง อบอุ่นนะคะ มีความสุขมากๆ เขาจะเห็นคุณค่า กับความรักความสัมพันธ์ เขาจะรู้ว่าเขาจะดูแล take care คุณยังไง เขาจะรู้ว่าเขาจะต้องทำให้ความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้เกิดขึ้นได้อย่างไร สวยงามมากค่ะ เพราะว่า เขาเป็นคนที่ลึกซึ้งในความสัมพันธ์ คุณรู้ไหมว่าคุณกำลังเจอใคร <laughs> ที่เขาร้อนแรงมากๆนะคะ คุณกำลังเจอคนที่เขาร้อนแรงมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นความเซ็กซี่ ความดูดีมีเสน่ห์ เหมือนกันกับคุณ ความละม้ายคล้ายกัน แล้วคุณรู้ไหมว่าเขาคนนี้ กำลังตามหาคุณอยู่ เห็นไหมคะ เขาตามหาคุณอยู่นะ ถึงแม้ว่าคุณจะเจอเขาระหว่างทางหรือว่าจะยังไม่เจออะไรก็ตามแต่ แต่เขาเชื่อมั่นว่าเขากำลังที่จะเจอความรักคนที่ใช่ และถ้าเขาเจอคุณแล้วเขาจะไม่ปล่อยคุณไปไหนเด็ดขาด เขาจะจีบคุณ เขาจะทำให้คุณรู้สึกว่า คุณค่าของความรักความสัมพันธ์ที่แท้จริงเป็นยังไง ถึงแม้เขาจะไม่รู้ แต่เขาจะวางแผนให้ได้ เขาจะทำให้ได้ เขาจะรู้สึกแบบนั้น คุณกำลังเจอใครที่เขาแบบ เขาเกิดมาเพื่อคุณ เขาเกิดมาเพื่อที่จะรักคุณ เพื่อที่จะดูแลคุณ เพื่อที่จะ support คุณ สวยงามมากๆ ทีนี้เรามาดู romance romance ความรักความสัมพันธ์ที่คุณจะกำลังจะได้เจอ ขอความรักที่คุณกำลังได้เจอชาวราศีพิจิก True Love นะ ชาวราศีพิจิก Butterfly นะคะ True Love ค่ะ Divine Timing ศักดิ์สิทธิ์มาก ๆ เลยนะคะ Apology Passion Celebrate นะคะ คุณกำลังที่จะได้เฉลิมฉลองความรักความสัมพันธ์บอกได้เลยค่ะว่า คุณจะได้แต่งงานมีรักแท้มีคู่แท้เห็นไหมเกิดอะไรขึ้น Butterfly You will meet a new love คุณกำลังได้เจอความรักครั้งใหม่ ความรักครั้งนี้จะทำให้คุณรู้สึกผูกพันมาก ๆ เป็นความรักความโรแมนติกที่แสนหวานนะคะที่เคียงข้างเคียงคู่กัน เห็นไหมคะ แล้วก็มีความรักที่ลึกซึ้งมาก ๆ ของความรู้สึกจิตวิญญาณของกันและกัน และ Divine Timing นะคะ เชื่อในเวลาอันศักดิ์สิทธิ์ค่ะ เพราะว่าเขาจะมาในจังหวะที่ใช่ของชีวิต จังหวะที่ใช่ the right one the right way the right time จริง ๆ คนคนนี้นะคะ คุณจะรู้สึกมี passion กับเขาคนนี้มาก ๆ เลย ดึงดูดมี passion ลึกซึ้งมาก ๆ เหมือนเป็นคนคนเดียวกัน มีความโรแมนติกมาก มันผูกติดมาก แล้วคุณจะได้เรียนรู้กับความรักที่การเรียนรู้แล้วก็การให้อภัยของความรักความสัมพันธ์ สวยงามมาก ๆ นะคะ นี่คือสิ่งที่คุณกำลังที่จะได้รับกับความรัก True Love ความรักครั้งใหม่ที่จะเข้ามา ชาวราศีพิจิก การตกหลุมรัก ใครบางคนจะเข้ามาหาคุณและทำให้คุณภาคภูมิใจในการเป็นตัวตนของคุณ และความรักครั้งนี้จะส่งเสริมคุณในทุกๆด้าน และเขาคนนี้จะทำให้คุณได้สัมผัสกับคำว่า ตกหลุมรักคุณทั้งตัวและหัวใจนั้นเป็นอย่างไร คู่แท้คู่ชีวิตหุ้นส่วนชีวิต มันจะทำให้คุณได้ปรับเปลี่ยนพลังงานหยินหยางอะไรบางสิ่งบางอย่างของกันและกันด้วยนะคะ รักแท้กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ สวยงามมากๆค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ ชาวราศีพิจิกที่ติดตามรับชมในคลิปวิดีโอนี้ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จในความรัก คุณกำลังได้รับข้อความ Seven of Cups ข้อความจากใครบางคนที่คุณรอคอย เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ วันนี้ไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ